เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะ กูยังงงอยู่เลยว่าแบบ เสียไม่ได้คืออะไรตอนแรกอะ ตอนกูเล่นอะพี่เปาอันนี้พี่เปาเสียไม่ได้หรือเปล่าครับเสียไม่ได้คือเหี้ยอะไรวะ กูไม่เคยเล่นพนันหรืออะไรนะเสียไม่ได้คืออะไรกูนั่งคิดเสียไม่ได้คืออะไร แล้วตอนนั้นเสียไม่ได้จะลงกับไดมอนด์เฮดกูก็งงว่า แล้วมันจะลงมาทำไมวะ ส่งสบู่เหรอ ฟรีว่ะ
น้าไม่ได้ยินนะน้าไม่ได้ยินกระทืบดิกระทืบนะ นี่โดนกูดิ
ใครรักน้ากูเลยไอ้เหี้ยบางทีอ่ะ
ตอนที่ผมลองให้ OC เหรอ
และซ้ำเติมอย่างงี้มันไม่ควรเลยเอาไปต่อ
น้าเคารพกว่ากูอ่ะมึงคิดดูดิ
มันเคยถึง 40K คนดูใช่เหรอ
มาดิมาดิ
ใช่เล่นในที่วัด
แลนอยู่ไหนแลน
เล่นแก๊งมันก็อีกแบบนึงก็สนุกดีว่ะแต่ว่ามันก็แบบ
ต่อแถว ต่อแถวเลยออกกูจะออกแล้ว
มันก็แบบมันก็เหนื่อยเว้ยอาวุธมันเหนื่อยมากเว้ยแชทซ้อมไม้ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่า แค่นี้พี่ก็โอเคแล้ว จะให้ไปตึงเหมือนแบบ มาโก้ เหมือนไอ โฮปไอเฟกไออะไรก็ไอไปอะไรโอ้เฮียกูก็แก่แล้วเนาะ แจ็คกี้เขาจะพาไปแบบนึงเนาะพี่บอกเขาทำคลิปบอกว่าคนเอาพี่บอกใช่เหรอ ถ้าพี่ไม่ทันสมัยซัมเดย์ครับ
บ้านโพบ้านไซพ่อมึงไง
เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะ กูยังงงอยู่เลยว่าแบบ เสียไม่ได้คืออะไรตอนแรกอะ ตอนกูเล่นอะพี่เปาอันนี้พี่เปาเสียไม่ได้หรือเปล่าครับเสียไม่ได้คือเหี้ยอะไรวะ กูไม่เคยเล่นพนันหรืออะไรนะเสียไม่ได้คืออะไรกูนั่งคิดเสียไม่ได้คืออะไร แล้วตอนนั้นเสียไม่ได้จะลงกับไดมอนด์เฮดกูก็งงว่า แล้วมันจะลงมาทำไมวะ มันมีแก๊งเสียไม่ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักงง ก็คิดว่าแบบไอ้ต้อยมาจากไดมอนด์เฮดตอนนั้นอ่ะก็ไม่คิดว่าจะเสียไม่ได้ไง ก็งงว่าเสียไม่ได้มันคืออะไรวะมันคือแก๊งเหรอเสียไม่ได้เนี่ย อ๋อสรุปคือมันเป็นแก๊งเสียไม่ได้ มันคือแก๊งเสียไม่ได้ ก็เพิ่งรู้ ก็ตอนนั้นที่จากเมือง F มาเมืองวอตก็มาเริ่มต้นกันใหม่ มันก็ไปช่วยไอ้หมัดทำที่โอดินใช่ปะล่ะ ก็ไปช่วยเพื่อนทำที่โอดินมันก็เลยไม่ค่อยมาหาย ตอนหลังก็แยกย้ายกันไปเติบโต กูหายจากเสียไม่ได้ไปเป็นปี คนถามกูทุกวัน ว่าเมื่อไหร่กูจะกลับเสียไม่ได้มึงจำได้ไหม คนถามแชทกูทุกวันว่าพี่เปาจะกลับเสียไม่ได้เมื่อไหร่พี่ ไอ้เฮียตอสก็ทักมาโอซีพี่กลับเถอะพี่กลับเถอะ ไอ้สัตว์ อย่าไปเขารู้พี่มาอยู่แล้ว พี่อยู่แฟนเป็นปีนะ แต่ก็ได้อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมรอพี่มาเป็นปีเหรอ ตอนบนเลยสิทุกวันเมื่อไหร่พี่ปอจะกลับมา
ครับบอส
จำได้พี่มาหามันที่นี่ไงพี่มาหามันที่ STAR TOWN ไง เออน้อง
ป่าครับพี่ชายมายืนเฉย
ครับตกใจหมด โอ้ยตอนพี่อยู่ทำไมมาเปิดสตรีที่มาพี่ดูอุ้มตลอดเลยครับผมยังไม่ตอนพี่อยู่อินเดียเลยคุยเหอะวัดอะมันต้องตึงว่าไงว่าไง
วัดไม้หน่อยอยากวัดไม้
มาเดมาเดมาเด โอเค วันนี้กูเลยแบบ ผมรอคู่บอลคุณเกือบปีแล้วเหมือนกัน
สวัสดี เอาจุบดิจุบเลยเราไปฆ่ามันอย่าให้มันฆ่ามึง
ขอถามพี่ตรงๆเลยว่ารอบนี้จะมีคำว่าแยกย้ายกันไปเติบโตเองไหมครับพี่
แต่เวลากูออกไล่ขอไอ้เหี้ยบัสก่อน
ชุบไปเปาเป็นอะไรเฮ้ยโบ๊กยา
ถ้า
เห็นไหมนี่
ถ้าแยกย้ายไป
ยาโอ้เป็นอะไรอ่ะ
เติบโตรอบนี้คง
เป็นอะไรควายโง่
คงไม่เล่นแล้วครับคงเลิกเล่นแล้วครับ
เป็นอะไรเหี้ยโหลนี่เหี้ยพระอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
ทำไมกูตีวันนี้กูตีใครไม่คิดเลยวะไอ้เหี้ย
เล่นค่ายหมดเล่นอ้าวพี่เปาได้พี่ เฮ้ย ช่วยผมด้วยจะตายโดน damage
ไอ้เหี้ยเฮ้ยบอกว่าอย่าตีกันพูดไม่รู้เรื่องเหรอไอ้สัตว์ฮะมาดิ
เสร็จแล้วนะคนสุดท้ายนะคนสุดท้ายนะ
มาดิ
คนเดียวนะแค่คนเดียวนะ
เรารู้มือนะพี่ไอ้เจ็บรู้มือนะเจ็บรู้มือนะเจ็บรู้มือนะสวยเจ็บสวยรู้มือเจ็บ
ไอเลนเอาให้ได้นะเลน
พี่เจฟชุบผมพี่เจฟ
ตายไอ้ข้างนอก
ซ้อมไม่ซ้อม
บัต
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม ถ้าให้กูซ้อมอาวุธกูไป
คนเดียวนะคนเดียว
ให้ซ้อม
คนเดียวนะ
ให้ซ้อมอาวุธจะไปกูไปซ้อมทำหมากินดีกว่า
เอาพี่มาก่อนเจ็บมึงเพื่อนกูไหมนี่ แน่นอน1-1เจ็บ
เดี๋ยวมือ
เฮ้ยเยี่ยมกูได้แค่นี้ก็ดีแล้วแชท มึงอย่ากูไปเฮ้ยเหี้ยมึงให้กูเจอกับแจ็คเนี้ยให้กูเจอกับไปอย่างเงี้ยไอเวทอย่างเงี้ยกูจะไปสู้ยังไง ไม่เคยเล่นเกมบอลซีครับ
กระเป๋าเลข481ครับ
แต่พี่ปอไม่เคยเล่นมอซีมาก่อน
กูเห็น
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมไอ้เหี้ยเหลี่ยมใส่กันเลยสัตว์
กูเห็นตอนไอ้พี่วาเลนไทน์ไอ้บัสมันจะไอ้เนี่ยช้อนมันจะเพจ
ไอ้ตอนกูชนะนะ
เฮ้ย
เจ็บเหลี่ยมจัดเลยเหี้ย
แต่
กูก็ไม่ได้กระจอกขนาดนั้นไอ้สัตว์เหี้ยไม้กูอ่ะกูไม่ได้กระจอกขนาดนั้นไม่ได้ฟรีขนาดนั้นแชทก็รู้อยู่แต่ว่าบางทีมันก็แบบมันก็มีบางวันที่มันไม่เข้ามืออะไรอย่างเงี้ยมึงก็รู้มึงไม่ใช่มึงดูกูไม่ใช่หรอว่าแบบกูก็ไม่ได้ตัวฟรี ฝีมือก็มี ถูกปะล่ะ
เหี้ยคุยเหี้ยเจ็บคุยไอ้สัตว์
นะอุ้มกูหน่อยดินะอุ้มหน่อยทันปะ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โตแล้วขนาดนี้เนี่ยให้
เอาฟรีเหรอ
นี่เนี่ย
เอาหน่อย
เอ้ยไอ้สายฟ้ามันหิวอ่ะพี่เปา พี่โพสต์ทวิตดิพี่ไอ้ฟ้ามันบอกหิวอ่ะ
เสียไม่ได้ ไอ้นะ
เห็นเปล่าในทวิตอ่ะมันบอกหิวอ่ะเห็นมั้ยล่ะ
อ๋อ
ชิมลางไม่เล่า พี่เปาเราได้ชิม ไม่เล่า
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นพันล้านแล้วไงวะ
มาแล้วพี่
กูขายได้ปีละพันล้านแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูก็เล่นกับคนดูปกติทำไมอ๋อพันล้านต้องแอคเหรอไอ้สัตว์ทำไมอ่ะกูวัยรุ่นพันล้านแล้วไงเป็นควยอะไรใครก็ด่ากูไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอเหี้ยยาอ่อนสัตว์ เพื่อนกันหมดอ่ะ กูคุยคนดูด่าคนดูปกติ
เข้ามาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะแต่เมืองนู่นน่ะ
เข้ามาอีก
ประชุมไปไหนวะประชุมนี่นะนี่
พี่เปาครับมีสิทธิ์กลับไปสปอนแจ็คอีกไหม
มาขึ้นมาดิขึ้นมา
ต้องแล้วแต่จังหวะครับ
ปวดท้องอ่ะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมา
พี่เปาเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วครับ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาต่อมาเพื่อเรียนกันไม่ทันนะ ถ้าพี่เปาไม่ออกจากหมอแฟนในวันนั้นพี่คิดว่าจะเป็นยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน สตรีมเพื่อความบันเทิงทุกคนที่เปาเต้ถือตัวขนาดนั้นก็ไม่ธรรมดาคือมันไม่ใช่หรอกเว้ยแชทพี่ว่าพี่แบบพี่เล่นได้หมดทุกหน้าที่อ่ะมึงให้กูเป็น CEO ก็ได้พวกมึงจะดูกูเหรอถ้ากูเป็น CEO อ่ะ ถูกปะล่ะ test สเปคกูก็ test ได้ ถ้า stream กูเล่นสุดแค่นี้กูคือกูสุดทุกวงการอยู่แล้วอ่ะเอาจริงๆนะแบบคือมึงอยากให้กูเป็นอะไรกูเป็นได้หมดอ่ะไอ้เหี้ย พูดคำคมกูก็พูดได้เป็นสตรีมเมอร์กูก็เป็น stream ได้มึงให้กูแดกซอยจุกูก็แดกได้แดกต้มอึ่งต้มไก่ต้มจักกับเนื้อย่างอะไรแดกได้หมดอีเหี้ยยันจะมาถึงยันแต่งตัวเป็นลูฟี่กูทำให้มึงได้เลยว่าไงน้อง
ขอไปซ้อมแล้วฟังประชุมผ่าน stream ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
หมายถึงที่บนรถดิ
โอไปเลยไปเลยไปเลย
มีคนไปซ้อมป่ะมีคนไปซ้อมป่ะ
รอประชุมก่อนครับพี่เปาพี่
เออได้ได้ได้ เอ้ยมีคนไปซ้อมนะเราคนรอฟังผ่าน stream นะ
เออ
อ๋อเราฟังผ่าน stream ใช่ไหมพี่
โอเคโอเครู้ไหม
Up to you คู่หูคู่ซ่า เดี๋ยวขอไปเข้าน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวดูบัตร stream
ใช่ใช่พี่จะพี่เล่นคือเล่นทำงานแต่พี่จะสุดทุกวงการอยู่แล้วครับ คือหมายความว่า ถ้าแบบคุณอยากได้รับความรู้เรื่องคอมเงี้ยมันก็จะมีเต็มๆใน YouTube ที่มันจะไม่ขำเลย
บิลลี่ตอนนี้
แต่ถ้ามึงกูอยาก
ขับรถอยู่นอกจาก
มึงอยากดูหลุดๆแดกซอยจุเงี้ยมึงก็ดูใน TikTok ถ้ามึงอยากดู stream เกมกูก็ stream เกมให้มึงดู
แล้ว
รู้พี่ เดี๋ยวรอประชุมก่อนได้รอพี่ต๊อดก่อนก็ได้พี่ รอไป
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืน
พี่เปาเขียนโปรแกรมเก่ง
ต้องถามดิ
ได้ไหมครับ คืออะไรวะพี่เปาเขียนโปรแกรมเก่งไหมเหรอผมไม่รู้ถ้าเก่งคอมต้องรู้ว่าพี่เก่งโปรแกรมไม่เกี่ยว
รอพี่ต๊อดก่อนพี่ต้องรอไป
ที่จริงแล้วคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรเลยครับ กูขอเก่งอย่างเดียวเคยรู้ปะมึงหาเงินให้เก่งอะ จริง
น่าจะมารอเราเนาะถ้าประชุมอ่ะไม่บอกล่วงหน้าเลย
ๆเออรอเลยเนี่ยรอเนี่ย แบบมึงอยากเจอกูร่างไหนก็รอได้อะไรอย่างเงี้ยเออ